โอ้โหดูพี่น้องเกิดอะไรขึ้น ดูฮะดู โอ้โหนั่นคือ ต้น อ้อยแดงของน้าเล็กนะที่ปลูกไว้ริมคลองนะ มันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไร หรือว่า ปลากินอ้อยแดง เดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
คือกิ่งของ ต้นอ้อยแดงอ่ะ มันล้มลงฮะมัน เอ็นลงน้ำ ปลาก็คงน่าจะ เห็นว่าเป็นอาหารชั้นยอดของเขา เลยจัดซะ นะฮะ นี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาตะเพียนฮะถ้าอยู่เงี้ย นี่ เพราะฉะนั้นใครที่ เลี้ยงปลาพวก กินพืชเนี่ย อะไรเขาก็กินได้ฮะไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็น อ้อยนะใบอ้อยเนี่ย ดีกว่าที่เราจะเผาทิ้งนะเนี่ย ถ้าเรามีใบอ้อย ก็สามารถที่จะเอามา หรือว่าแปรรูปนะ อาจจะ ไปสางใบอ้อยที่มัน ยังเขียวๆอยู่นะเอามาตัดมาบด เป็นอาหารปลาได้ เห็นไหมฮะ นี่คือเรื่องของการลดต้นทุน ต้นอ้อยก็แบบนี้แหละเดี๋ยวน้าเล็กจะลอง เด็ดเอาใบอ้อยไปโยนให้ปลาฝั่งนู้นนะ ว่าเขาจะกินกันหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่คือใบของอ้อยแดงนะถือว่าเป็นสมุนไพรที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะ เรื่องของการ ล้างไต นะ ก็คือเขาปกติเขาก็จะเป็นพวก สมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับปัสสาวะนะ คนก็เลยบอกว่าไปล้างไต นี่แหละ ขับปัสสาวะทำให้ ปัสสาวะออกเยอะ นะ น้าเล็กก็ตัดครึ่งแล้วเดี๋ยวเราลอง โยนให้ปลา ปลาแรดตัวนั้นตัวใหญ่มากนะเนี่ย ตัวหลายกิโล ไม่กินฮะไม่กิน เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะกินหรือเปล่า อาจจะไม่คุ้นเคยฮะ เต่ามา เต่าก็เมิน ไม่กิน ยังไงกันเนี่ย อ้าวเจอแล้วครับ ตะเพียนเจอแล้ว นี่ฮะ นู่นฮะเรียบร้อยหายไปแล้ว นะ ดูชิ้นนั้นสิ เนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยชอบมากเลย ใบอ้อยเนี่ยก็ไม่เหลือ ก็เดี๋ยวกินไปก็เป็นปลาสมุนไพรแล้วฮะนะ เนี่ยนี่ มาแล้วอีกใบ กำลังไปแล้วไปแล้วโดนไปแล้วเรียบร้อยนั่นฮะ ปลาตะเพียนเนี่ย จัดนะฮะพวกนี้เรียบร้อยใบอ้อยก็ไม่เหลือ ปลาแรดไม่ค่อยสนใจฮะ แต่ปลาตะเพียนจัดฮะ นี่เรียบร้อยลงไปอีกแล้ว รับรองว่าปลาตะเพียนเป็นปลาสมุนไพรแน่นอนฮะ วันนี้กินอ้อยแดงเข้าไป คงไม่มีปัญหาโรคไตแน่นอน ขับปัสสาวะสบายเลยฮะนู่น นั่นฮะ ต้องคอยหลบ เจ้าปลาแรดด้วยเพราะปลาแรดมาป้วนเปี้ยนฮะกลัวฮะ ปลาแรดตัวใหญ่ นั่นฮะเอาอีกแล้วเนี่ยนี่ไปแล้วนั่น นั่นไปแล้วโน่นเรียบร้อย ปลาแรดไม่กินมาห่วงก็เฉยๆนะ เดี๋ยวตัวนี้ ปลาแรดก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนฮะแต่ไม่กิน โน่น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 โหใบใหญ่ด้วยนะไปละ ไปละ เอาทางนี้ก็ไปแล้วโน่นโน่นโน่น เนี่ยฮะ โอ้โหตะเพียนตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ฮะ นี่แหละครับปลากินพืช เพราะฉะนั้น พิสูจน์ว่า ใบอ้อยนะใครที่ปลูกอ้อยอยู่ในสวนอยู่ในไร่นี่ สามารถที่จะตัดใบอ้อยเลี้ยงปลาได้ นะดีกว่าที่จะปล่อยให้มันรกนั่นเห็นไหม อ่ะบรรยากาศแบบนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เลี้ยงปลาตะเพียนหรือว่าปลากินพืชทั่วไป นั่นฮะเห็นไหมฮะเรียบร้อยเลย สุดยอด นะ นั่นฮะแป๊บเดียวเหลือแต่ก้านฮะโอ้ย นี่ ปลาแรดมากวนฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ